คุณชัยณรงค์นะครับ คุณซือดีนักแข่งก็มีกำลังใจ สามหกสี่สอง ลุงเดย่องมาเงียบๆครับ <laughs> ก็มาให้มาให้กำลังใจ แต่ปัจจัยหลักๆก็อยู่ที่ตัว Holeshot Device หรือว่าชื่อเรียกของ Suzuki ก็คือ Rear Ride Height Device ครับ ถือว่าน่าจะก้าวขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ Suzuki ได้มากพอสมควรกับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ คือ อุปกรณ์ชิ้นนี้ของ Suzuki เนี่ยมันมันเพิ่งจะเป็นต้นแบบนะครับ เป็นต้นแบบแรกเท่านั้นเอง ทีมของพวกเขาเนี่ย พัฒนาในช่วงของพักครึ่งฤดูกาลแล้วก็ส่งต้นแบบ โจอันเมียเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่ เพิ่งจะถูกติดตั้งครั้งแรกในสุดสัปดาห์นี้นะครับ แต่ตัวเขาเองค่อนข้างชอบนะครับค่อนข้างชอบเลย ก็ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นของโจอันเมียกับ เรื่องราวของ การแข่งขันในสนามที่ผ่านมากันหน่อยนะครับว่า พวกเขาเนี่ยมีการพัฒนายังไงบ้าง แล้วทิศทางต่างๆที่จะเกิดขึ้นในครึ่งฤดูกาลหลังของซูซูกิเป็นยังไงบ้างครับ ซูซูกิเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าผลงานโดดเด่นมากนะครับในช่วง ของ ครึ่งฤดูกาลหลัง โดยเฉพาะโจอันเมียนะครับ คือแน่นอนว่าโจอันเมียเนี่ย เขา เป็นนักบิดที่ บริหาร race pace ได้ดีมาก การบริหาร race pace ของโจอันเมียเนี่ย ทำให้นักแข่งหลายๆคนค่อนข้างที่จะกลัวนะแล้วก็มองว่าเเขาอะยังคงเป็นหนึ่งในนักบิดที่น่ากลัวเสมอเมื่ออยู่บน track นะครับ จากการแข่งขันที่ซีเรียนกลางปีสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย โจอันเมียเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงบวก แล้วก็พูดถึงอุปกรณ์ใหม่ ที่ติดตั้งเข้ามาอยู่ในรถแข่งของพวกเขานะครับ ว่า มันเป็น อุปกรณ์ที่ทำให้ รถแข่ง จี เอส เอ็กซ์ อาร์ อาร์ ของ Suzuki เนี่ยยกระดับขึ้นอย่างมากนะครับ การขึ้นโพเดียมของ Suzuki ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโจอันเมียบอกว่าสำคัญมากนะครับสำคัญจริงๆแต่ในการแข่งขันแบบ back to back หรือว่า double กลางปีเนี่ย โจอันเมียบอกว่า เขา มีการ ผิดพลาดนะครับมีความผิดพลาดที่โค้งสามหลายครั้งมาก มันก็เลยทำให้เสียโอกาสในการไล่บี้ เอาอันดับที่หนึ่ง มาจากฮอร์เก้มาตินในช่วงสองรอบสุดท้าย นะครับคือ เขาไล่บี้ไปแล้วไปได้แล้วนะครับแต่ว่าช่วง สามถึงสี่ รอบสุดท้ายเนี่ยเขาไปพลาดที่โค้งสาม สองรอบติดกันเลย พอพลาดสองรอบติดปุ๊บ ก็ ระยะห่างครับมันก็เลยไม่เพียงพอที่จะไล่เข้าไปติดจวนฮอเก้มาตินได้ ในการแข่งขันครับโจอันเมียออกสตาร์ทใน grid ที่ห้า เขาออกตัวได้ดี ทั้งใน race start ปกติและก็หลัง race start จากนั้นครับโจอันเมีย ขึ้นไปไล่บี้กับฮอเก้มาตินได้ตลอดเลยแต่ไม่สามารถแซงได้เลยนะครับ ไม่มีจังหวะที่แซงได้เลยโจอันเมียบอกว่าจุดที่เขาผิดพลาดจริงๆเนี่ยคือโค้งที่สาม เขาไล่บี้ฮอเก้มาตินได้แบบ เหลือไม่ถึงวินาทีครับตามอยู่ ศูนย์จุดห้า บ้าง ศูนย์จุดเจ็ด บ้างก็แต่ว่าช่วงท้ายมันยืดออกมา โจอันเมียก็บอกนะครับว่าเออแน่นอนนะครับเขาเขา happy มาก happy จริงๆมันเป็น โพเดียมที่สำคัญโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ การทำงานที่ค่อนข้างหนักจากวิศวกรชาวญี่ปุ่น ที่ต่อสู้จนทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมามีลุ้น ในการ ไล่บี้กับกลุ่มหน้าได้อีกครั้งหนึ่งคือโจนเมียบอกว่า โอเคแหละการขึ้นโพเดียมมันสำคัญแต่สิ่งสำคัญไปกว่านั้นคือการที่เขาสามารถต่อสู้ เพื่อที่จะลุ้นเป็นอันดับหนึ่งได้ นั่นแหละครับสำคัญ เขาพยายามนะครับพยายามที่จะต่อสู้เพื่อเป็นแชมป์ให้ได้ในสุดสัปดาห์นี้เพื่อเป็น รางวัลตอบแทนให้กับทีม Suzuki Ecstar ที่พัฒนาสิ่งต่างๆให้พวกเขานะครับ โจอันเมียก็พูดถึง race นี้ เกี่ยวกับ race นี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะ ผลักดันตัวเองอย่างเต็มที่นะ เพื่อที่จะทำให้ รถแข่งของเขาเนี่ย ขึ้นไปเป็นผู้นำให้ได้ แต่ส่วนหนึ่งครับ รถแข่งซูซูกิของโจอันเมียครับ การยกระดับ race pace ขึ้นมาโจอันเมียก็ ยกเครดิตทั้งหมดไปให้อุปกรณ์ Rear Ride Height Device นะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยนะว่าถ้าเกิด จะต้องลงทำการแข่งขันโดยปราศจากอุปกรณ์นี้หลังจากนี้ไปนะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคือก่อนหน้านี้ซูซูกิเป็นเพียงทีมเดียวนะครับรถแข่งค่ายเดียวที่ไม่มีอุปกรณ์ปรับระดับความสูงต่ำของตัวรถ พวกเขาติดตั้งมาเป็นครั้งแรกแล้วก็ใส่ลงทำแข่งขันที่สตีเวนกลางปีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วมันก็เห็นผลได้อย่างชัดเจน ในการแข่งขันโจนเมียบอกว่า เขาก็ทำเต็มที่แล้วนะ คือแบบใส่ทุกๆรอบแต่ว่าฮอเก้มาตินก็แข็งแกร่งมากจริงๆนะครับ เสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับโจอันเมียร์บอกว่าเขาสามารถขี่ตามฮอร์เก้มาตินได้แบบ อุ่นใจเลยครับขี่ไปแบบสบายๆเลยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่ จะทำให้ตัวเขาเองคิดว่าไม่สามารถแซงได้ เขาคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆก็จะมีโอกาสในการแซง แต่ปรากฏว่าฮอร์เก้มาตินไม่พลาดเลยครับ กลับกลายเป็นโจอันเมีย เมียบอกว่าเขาพลาดบานที่โค้งสาม โดยเฉพาะในจุดเบรกครับพลาดแล้วก็ ทำให้เสียโอกาส ทั้งหมดนะครับในการไล่แซงฮอร์เก้มาตินคือเขาพลาดสองรอบติดต่อกัน ก็เลยทำให้แบบโอ้โหเสียโอกาสคือสำคัญมาก คือในในการแข่งขันระดับนี้เนี่ยถ้าเรามอง เห็นอย่างชัดเจนนักบิดคนไหนพลาดนิดเดียวนะครับ โอกาสที่จะไล่ตามคู่แข่งหรือโอกาสที่จะเสียอันดับเนี่ยมีเยอะมาก แค่คุณบานโค้งเดียวแต่นี่คือโจนเมียบอกว่าเขาบานในโค้งสาม สองรอบติดต่อกันเลยนะครับก็เลยทำให้เสียโอกาสไปในตรงนี้นะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องดีที่ระยะห่างของโจอันเมียกับกลุ่มหลังที่แย่งชิงอันดับที่สามอยู่นั้นเนี่ยอย่างฟาบิโอ กวาตาราโรนะครับ ไม่สามารถไล่เข้ามาทัน สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับเขาบอกว่า ณจุดนี้ ซูซูกิเองได้ได้มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก และก็มันทำให้เขาได้เห็นว่าตัวเขาเองได้เรียนรู้นะครับเรียนรู้ถึงระบบการทำงานของรถแข่งที่ติดตั้งอุปกรณ์ Rear Ride Height Device เข้ามาเนี่ย มันทำให้สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ และที่สำคัญเลย รถของซูซูกิ มันมีศักยภาพดีขึ้น แบบเห็นทันตา เห็นทันตาในที่นี้คืออัตราเร่ง ขึ้นมาสูงมากนะครับแล้วก็ มี เรื่องของเอ่อ การยึดเกาะ ในการเข้าโค้งที่ดีขึ้น ซึ่งนั่นคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้โจอันเมียนั้นสร้างผลงานที่ดีขึ้นขณะที่อเล็กซ์รินเองก็ สุดสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดสัปดาห์ที่ ทำผลงานได้แข็งแกร่งนะแต่น่าเสียดายที่การออกสตาร์ทเนี่ย เขาได้เริ่มต้นจากกลุ่มหลังมันเลยทำให้ไล่บี้ขึ้นมาค่อนข้างช้าครับ นั่นก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ สิ่งหนึ่งครับโจอันเมียพูดถึงอุปกรณ์นี้นะครับว่า ในตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ชิ้นนี้มันไม่มันไม่ได้สามารถที่จะทำให้พวกเขาได้เปรียบทีมอื่นนะ เขาบอกว่า มันไม่ได้ไม่ได้สามารถที่จะทำให้เขาได้เปรียบทีมอื่นแต่ มันสามารถที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยก้าวขึ้นไปทัดเทียมทีมอื่น โดยเฉพาะในช่วงของการเริ่มเกม และตอนนี้ ทีมของพวกเขาเนี่ยที่เพิ่งติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่เป็น ชิ้นส่วนที่ต้องบอกว่ามันเป็นโปรโตไทป์นะครับเป็นตัวต้นแบบเท่านั้นเอง ก็ต้องพยายามที่จะปรับปรุงชิ้นส่วนนี้ให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ต้องมาติดตามดูว่าจะสามารถทำผลงานได้ดีแค่ไหนในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับสำหรับ โจอันเมียแล้วก็ทีม ซูซูกิ Ecstar มาติดตามกันดูครับให้กำลังใจกัน
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.